อ้าวสวัสดีนะครับ สวัสดีรุ่งอรุณยามเช้าๆนะครับ มาเจอเด็กขยันนะครับ <laughs> ฮ่าขยันมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าๆนะครับ วันนี้ เสี่ยมิ่งของเรานะครับ เล่นกับพ่อเปานะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่องพ่อเรือนนะคะ ช่องอะไรคะ
ช่องดาวเคียงเดือน Family ครับผม
ดาวเคียงเดือนนะคะ
ผมมาดูเด็กขยันครับ ขยันมามาโรงเรียนตั้งแต่เช้าๆนะครับ เด็กขยัน โชว์ครับอ่าหนูมิ่งโชว์ครับ
เอานะ
วันนี้ครับถ้าหนูมิ่งโชว์กิจกรรมเล่นน่ารักน่ารักนะครับ เผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาเยี่ยมเช้าๆนะครับ ก็มาก่อนเพื่อนนะครับอ่าเดี๋ยวโชว์ก่อนลูกโชว์ก่อนเดี๋ยว พ่อจะไปดูอาหารมาให้นะครับ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อยากเยี่ยมนะครับ ตอนเช้าๆน้องมิ่งก็ยินดีนะครับอ่ายินดีที่จะโชว์ให้นะครับ โชว์ให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ดูดูโอ้โห
เอายกล้อช่วย
อ่ะโชว์หน่อยลูกเร็วเร็วเร็วเด็กขยันเร็ว เอา
เอายกล้อยกล้อ
หนูมิ่ง เอานั่งนั่งนั่งห่วงโชว์หน่อยลูกเร็ว
มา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 
เร็ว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 โชว์ปุ๊บพ่อจะเอาของมาให้กินเลยเร็ว
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมีรางวัลให้เร็วเร็ว
กินบ่กินบ่
มามามา
อ่าสวัสดีครับ
กับข้าว
สวัสดีครับช่วงเช้าๆครับ
ควร
อ่าเด็กขยันเร็วเร็วเร็ว เด็กขยันเร็ว อ่าทำไงเด็กขยันนะโชว์หน่อยเออ
นั่ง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 
เดี๋ยวพ่อจะเอาเอาเอาของมาให้กินลูกเอาโชว์แม่ เอฟ ซี หน่อย เอาสวัสดีค่ะสวัสดีครับ เอาโชว์หน่อยลูกมิ่งอ่านั่งโชว์ครับ เออนั่งแล้วครับนั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
นั่งนั่งนั่งลง นั่งลง นั่ง
โอ้มิ่งขอมะพร้าวครับ มีกล้วยครับมีกล้วยมีอ้อย มีแตงนะครับ
นั่งลง
อ่ะมิ่งโชว์หน่อยลูก โชว์ก่อนเร็ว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 พ่อจะเอาของมากินเร็ว เดือนเดือนเดือน เล่นกับแม่หางดีหยอกเล่นกันทางนู้นนะครับ อ้าวมีคนมาร่วมยินดีไหมครับตอนเช้าๆครับมาเยี่ยมเด็กๆได้นะครับเพราะว่าเด็กขยันนะครับน้องมิ่ง มาตั้งแต่เช้าๆนะครับเดี๋ยวให้มิ่งแสดงโชว์เสร็จแล้วก็จะไปหาหนูดาวนะครับ
เอานั่งสู้กัน
อ่านั่งโชว์กันลูกคนเจ๋งแล้วแล้วแล้วคนเจ๋งแล้ว เร็ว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 จะไปเอาของมากินเร็ว
นั่งลงนั่งลง เอาเอา
มิ่งครับสวัสดีเป็นไหมนี่เอาสวัสดีครับ เอ้ยสวัสดีครับ วิวเบื้องหลังก็มีนะครับมี แม่หางดีกับ พี่เดือนนะครับด้านหลังนะครับมุมน่ารักครับผม
นั่งลงนั่งลง
อ่า
รู้ขึ้นยังอยู่ เอานั่งลงนั่งลง
อ้าวเสียมิ่งเสียคูณสอง <laughs> ต่อจากเสียดาว <laughs> มิ่งครับเอาโชว์หน่อยเร็ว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 
นั่งลงนั่งลง
ดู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 แม่หางเดกับพี่เดือนนะครับ <laughs> เบื้องหลังนะครับดู <laughs> ดูมิ่งด้วยดูเบื้องหลังด้วย โชว์กันแล้วโชว์กันแล้วโชว์มาให้แม่ เอฟ ซี ดูแล้ว อ่าตอนเช้านะครับคนไหนอยากมาเยี่ยมยินดีนะครับ วันนี้เด็กให้เด็กขยันนะครับ เด็กขยันต้องมีรางวัลให้นะครับ
อ่านั่งลงหวิ ตามลง คุณเอา
อ้าวคุณสุจิตรานะครับมิ่งเสกทรายให้แม่แม่ เอฟ ซี สิลูกโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมิ่งจะโชว์แล้วครับโชว์แล้วโชว์แล้วโชว์แล้วโชว์ใหญ่แล้วอืมเต้ามิ่ง พินว่าเต้ามิ่ง
เอา
โตไวมากครับ
เอายก
ก็ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาครับผมก็อยากสอนมิ่งนะครับเพราะว่าน้องมิ่งเริ่มกินอาหารไปแล้วเพราะว่าน้องดาวอายุห้าหกเดือนก็รู้จักสวัสดีนะครับ ผมก็แนะนำนะครับแนะนำพ่ออ้วนนะครับว่าให้ทำยังไงยังไง มันฝึกไม่ยากหรอกเพราะว่าช้างเด็กยังกินของกินของเก่งแล้วนะน้องมิ่งกินยาวิตามินแล้วดูดูดู มิ่งโชว์แล้ว โชว์แล้วโชว์แล้ว อ่าสวัสดีครับสวัสดี มิ่งโชว์หน่อยเร็วเร็วเร็วพ่อจะไปเอาเอากล้วยมาให้กินเร็วเร็วเร็วโอ้ย อ่ะอ่ะ เอาสวัสดีครับก่อนเร็วมุงมิ่งเอายกงวงด้วยเออยกงวงด้วยเออเออเออสวัสดีครับเออ โอ้ ฝึกไม่ยากครับมิ่ง อ่ะน้องมิ่งครับเอาเอาเนี่ยสวัสดีครับก่อนเร็วเอาสูงเออนั่นเออ โอ้มิ่งก็รู้สวัสดีครับโชว์แล้วครับสวัสดีครับ ดูมิ่งดูท่าทางมิ่งฝึกไม่ยากครับเพราะว่าช้างเด็กนี่ครับดื้อช้างดื้อจะเก่งหัดเรียนรู้ได้เร็วมากนะครับ
ไปแล้วขอน้ำเมียแล้ว
อ้าวหิวนมแล้ว แล้วช่วงเช้าๆนะครับ เช้าๆช้างนะครับช้างจะต้องการอาหารนะครับเพราะว่าฝึกการเรียนรู้จะฝึกง่ายมากนะครับ แต่ว่าผมอยู่กับพ่อใหญ่พี่ก็ผมก็ไม่มีเวลานะครับที่จะฝึกให้ท่าน แต่ว่าผมก็หาคำแนะนำว่าทำยังไงนะครับ มันฝึกไม่ยากครับเดี๋ยวไม่นานเกินรอนะครับมิ่งก็สวัสดีเป็น อ่ะเดี๋ยวพ่อดาวจะไปชมบรรยากาศนะครับว่าเราเตรียม เสบียงไว้ต้อนรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับถ้ามาเยี่ยมตอนนี้นะครับจัดพิเศษนะครับวันนี้ พ่อใหญ่พริกจัดพิเศษอะไรบ้าง
เออดิ เยอะแยะเลย
อ้าวครับ
นะเยอะแยะ
เอาอย่างนี้ มันมีกิจการหนึ่ง อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะคนไหน เอฟ ซี มาเยี่ยมท่านแรกนะครับมีอยู่แปดตะกร้านะครับจะเหมาให้เด็กขยันนะครับ ก็ยินดีนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สองนะครับ อ่า ครับนี่ครับที่มองเห็นนะครับแปดตะกร้านะครับ จะให้น้องมิ่งครับให้น้องดาวนะครับ จะมีกิจกรรมให้น้องดาวโชว์ให้ดูเนาะ ให้น้องมิ่งโชว์ด้วยโชว์สวัสดีให้ดูด้วย อ้าวคนไหนเป็นท่านแรกนะครับให้กำลังใจนะครับเด็กขยันนะครับ หลงหวัดดีหรือยังครับหลงหวัดดีหรือยัง โอ้หวัดดี เอฟ ซีก่อนลูก
โอ้ ยตายแล้ว
หลง <laughs> อ่ามีไหมเนาะ มีผู้ใหญ่ เอฟ ซี ท่านแรกไหมครับแปดตะกร้านะครับ โอ้พี่อินพี่อินประเดิมให้ก่อนโอ้โห พี่อินมาแล้วครับพี่อินเป็นผู้ใหญ่ใจดีมากครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมให้น้องดาวโชว์
เอาน้องดาวเล่นฮูลาฮูปโชว์หน่อยท่าสวยอ่ะ
กายกรรมนะครับ อ่า เพราะว่าผมฝึกเมื่อวานนะครับ ผมฝึกเมื่อวานน้องดาวแต่ก่อนนั่งเฉยๆนะครับโพสท่า
บอกคุณตาพริกงั้นน่ะเราไปให้
นะครับ
โอ้ซี
อ้าวพี่อินครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับแปดตะกร้าเอาฝากไปถึงผู้ใหญ่เพชร
ครับผม
พี่อินนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สนับสนุนมาเมื่อกี้นะครับแปดตะกร้านะครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณ
อ่าคนเด็กขยันนะครับมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าๆนะครับเดี๋ยวพ่อดาวจะพาไปโชว์นะครับน้องดาวโชว์ให้ดูนะครับ
เอาไปซีดาวซี
อ่า เอาเอามาพี่ก่อนเอามาให้ดาวก่อนจักซี
ดาวก่อนยันน่ะจะค่อยไปทายกับนี่
อ้าวน้องดาวสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับคนเก่งเร็ว ดาวครับ เอานี่พ่อมีกล้วยให้อยู่เอาสวัสดีครับก่อนเร็วครับ อ่าสวัสดีตอนเช้าๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้น้องดาวโชว์ลีลานะครับ มีกิจกรรมนะครับเอาเอาว่างนี่นะเออ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเอาของวางข้างนอกก่อนเออวางวางวันนี้ครับ สี่ตะกร้าพอเออ สี่ตะกร้าอ้าวเดี๋ยวจะให้น้องดาวโชว์กายกรรมให้ดู กิจกรรมนะน้องดาวทำไม่ได้นะลูกนะ อ้าวเอาพ่ออ้วนตั้งกล้องถือกล้องให้ผมด้วย อ่าโชว์ลีลาเอาไหมลูกนี่ เอาไหม
พอมึงใส่ตัวนี้เป็น
อ่า
จับ
อืม
เดี๋ยวพ่อมีให้อ้าวโชว์โชว์หน่อยลูกอ้าวน้องดาว เอาหมุนเอางัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดตึงงัดอ้าวเอานอนลงนั่งนั่งโพสท่าอ้วน
โอ้โหดูครับ
action เออ
ดู
ตกหลุม
เอาขึ้น เฮ้ยขึ้นไม่เอาขึ้นไม่พี่จะเป็นนั่งไงกันสั่นเอาใหม่เอาใหม่แล้วไม่ไม่ไม่เก่งเอา
ดูครับ
คุณ
เอาเฮ้ยโก้
ตั้งดาบ
เฮ้ย โก้ดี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 ลูกยกขาขึ้นเอาท่า ไม่ใช่อย่าพึ่งเยอะ โอ
<laughs> ดูค้รับโอ้ยเก่งมากเลยพี่ดาวนี่
ย เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอานอนลง เอามาจับกล้องมาทางนี้ เอา ขึ้น
เอ้า
โอ้ขึ้น ด้วย
เออพ่อกับบแนมลูก
สูงเห็นเจ้าของกินทางนู้นน่ะยก
<laughs>
โอ้แม่เห็นของกินดิมาดิมา มาเห็นของกิน
ดูครับ โอ้โห
เอาเอา
หนักพุงแน่ครับดาว
เอาใหม่ลูก เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เจตกล้าท่านแรกนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่อินนะครับโชว์หน่อยลูก
อ้าว
เออหมุนเอาโชว์หมุน action ดี act เฮ้ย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 
<laughs> ดู <chuckles> โอ้โฮ
อ่ะเต้นด้วยอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นหาแต่ของกินเลยนี่เต้นอ่ะเต้นก่อนนะเดี๋ยวเต้นให้แม่
โอ้โฮ
เอฟ ซี ดูก่อนแล้วเฮ้ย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  อ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนเร็วเอาของดาวเต้นเฮ้ยอ่ะเต้นเต้นเต้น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 อ่ะด้วยใส่เฮ้ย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 
ขอบคุณสำหรับรางวัลเด็กขยันนะครับผม
อ้าว เดี๋ยวรางวัลให้
โอ้โฮเก่งมากได้รางวัลครับ รับรางวัลไปครับ สี่ตะกร้าครับ
เอาขอบคุณขอบคุณแม่อินแม่อินก่อนเร็วเช้าเช้าประเดิมให้แล้วเอาเด็กขยันเอาสวัสดีครับ เฮ้ย
โอ้โฮ โอ้โฮดูครับ
ดีๆลูก อ้าวลูกอ่ะ
เอาเทใส่ตะกร้าใหญ่เลย
เช้าตัวอีกรอบหนึ่งแม่ ให้คุ้มค่าที่พี่อินท่านเอาให้มาเออเต้ใส่มา เดี๋ยวค่อยไปดูมิ่งต่อนะครับ
ครับผม
รางวัลคนเก่งคนขยันนะครับ
รางวัลคนเก่งครับ
เอา
กินก่อน
หลงก็นอนให้กำลังใจอีกโอ้ยหลงนี่
<laughs>
ดูดูดูครับ เอฟ ซี พี่หลงครับดู
<chuckles> โอ้ พี่หลวงนอนให้กำลังใจ ดาวครับ อื้อฮือ เอาไอ้
อ๋อได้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 
โอ้ เรียนเดียวอ๋อ
นี่อ้าวโอเค
โอเคครับผม
เอาเอาอีกเอาอีกอีกอีกครั้งหนึ่งลูก อีกครั้งหนึ่งเร็ว
เดี๋ยวนี้เราจะให้น้อง น้องดาวก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเอาไปให้น้องมิ่งอีก
เดี๋ยวค่อยหาน้องมิ่งเอา
สี่ตะกร้าเหมือนกันครับ
เอาลงเอาลง action ดีๆโอ้หมุน หกถึงอย่าเพิ่งเห็นของกินไม่ได้นะอ้วน อ้วนแอปเบลด้วยแอป
<laughs> บริการหลวงนอนเฝ้าครับ
เอ
โอ้โฮ
อ เอาเอางัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดเอาเต้นด้วยเฮ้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 ยอ้วนงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดเอาดี
โอ้โฮมีอาหาร
งัดงัดถึงงัดถึงงัดถึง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 งัดเฮ้ย
<chuckles> โอ้ยดูครับ โอ้ ได้ทุกท่าเลยครับ
หุ่นเฮ้ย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 อ้วนขึ้นมาเฮ้ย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 เออ
โอ้ หมดแรงแล้วครับ หมดแรงแล้ว หมดแล้ว
อยู่บนแรงหมดแล้ว
หมดแรง หมดแรง อ่า รับรางวัลไปครับเออ
เออ
รับรางวัลไปแล้ว
ใจแล้วใจเย็น เอาดีใจด้วยหนึ่ง ดาวดีใจ เอากดด้วย
โอ้โฮ
โชว์ โอ้
โอ้โฮ
ได้ทุกรูปแบบครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่อินนะครับผมที่ให้กำลังใจนะครับเด็กขยันนะครับเด็กมาขยันมาทำงานตั้งแต่เช้านะครับเพื่อนๆยังไม่มาเลย
ครับผม
เอาขอบคุณครับขอบคุณแม่อินนะลูกอ้วนอ้วนเก่ง
โอ้
เอ้ย
ย ดูครับ
อ่า
โอ้ย เก่งมากครับผม
เอาน้องดาวดีใจอีกอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวขอขออีกรอบหนึ่ง
น้องดาวร้อยลีลาครับ
เฮ้ย
โอ้โฮ
เอากดด้วย เอา
โอ้
อ่ะรางวัลก็เจ๋งลูก
รางวัลครับ ได้รางวัลไปแล้ว
อ่ะไปหาเสียมิ่ง
เดี๋ยว
อ่า เพื่อนเพื่อนมาแล้วหนึ่ง เพื่อนเพื่อนกำลังมาพลอยทองกับ อะไรนะไอ้บุญชู ไปไปใหญ่พริก
วันนี้เราจะเอาอาหารไปให้มิ่งครับ
อ่า อันนี้สี่ตะกร้านะครับ
สี่ตะกร้าพบ
ไม่ดาวเอารางวัลคนขยันให้เสียมิ่งหน่อย
ได้เลย เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ให้แน่ๆเมียนบอลนอนก่อน
ตามไปครับผม
เสียมิ่ง เสียมิ่งครับโอ้ยใส่กุดโก้จะบาทหนึ่ง
<laughs>
โอ้แม่บาทหนึ่งผ่าพันข้อพร้อม
มาแล้วมิ่งน้อยมาแล้วครับ
ตอนนี้ต้องแบ่งให้แม่หางดีก่อนโอ้โหโอ้โหสวัสดีเลยเอาโทษนะครับของผมต้องวางก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปให้เสียมิ่งก่อนแป๊บหนึ่ง
ต้อง โอ้ดูครับ สวัสดีรอเลยครับ ครับผม ดูคุณแม่
นี่หรือจะเอามันกินมันบ่
ครับกินมัน
โอ้
กับแตงแหละ
โอ้กับแตง
แมนครับ
อ่าเดี๋ยวให้เสียมิ่งโชว์ลีลาสวัสดีครับเอาเก็บกินเลยลูก วางให้นะครับวางวางให้แล้วนะ
ครับผมวันนี้ก็เอาให้คุณแม่นะครับ
อ่า
นี่ให้เสียมิ่ง
อ่าเสียมิ่ง โอ้ไปพี่ดาวใส่ในเปียงโน่จะมาเทมารอแต่โน่
<laughs> ดูครับ
เอา
อ้าว
เอาไปให้พ่อเปาทำดีกว่าทำเป็นไหมเอาเอาสวัสดีครับเออเออเออสวัสดีครับเออเออสวัสดีครับเออ
โอ้โหดูครับ นี่ต้องให้พ่อเรือนเป็นคน
ครับเออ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 
ฝึกสวัสดีครับผม
เออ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 ้
โอ ย
นี่นะครับฝึกเข้าโรงเรียนเขาฝึกอย่างนี้ครับ
นี่ครับ เข้าโรงเรียนครับต้องให้พ่อเรือนฝึกทุกวันแล้วครับนี่
เอาสวัสดีครับเออสวัสดีครับครับสวยเออเออ เออสวัสดีครับสวยเออ
<laughs> อืม
เก่งเก่งลูกเก่งเก่งเก่งเออ
ดูครับ ตอนนี้กำลังกินเก่งครับตอนนี้กำลังกินเก่งเลย
เอาสวัสดีก่อนเร็ว เอา เอาเอาเอามิ่งสวัสดีครับเออ สวัสดีครับก่อนเร็วเออ
อืม
เอาไปสวัสดีครับจูงงลูกรอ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 เฮ็ดทำยังไงรอรอ รอรอลูก
<laughs> ดูครับเอ้
เออ
ย
เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเออเออเออ ว่าอยากได้ตัวนี้เลย
ดูครับ
หล่อดีมากเลยเออเดี๋ยว
<laughs> พ่อเรือนอยากได้ผ้าพันคอมิ่งแล้วครับ
เอาไปให้ให้ให้พี่ดาวได้ไหมนี่
พ่อเรือนอยากได้ผ้าพันคอมิ่งแล้วครับ
เอาสวัสดีครับเออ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 
โอ้
เออว่าเจ๋งเว้ยนี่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 แหละครับเด็กดื้อนะครับคือเด็กฉลาดนะครับ
เนี่ย <laughs>
ต้องเพราะว่าตอนเช้า เสี่ยมิ่งเขาได้กินของมามาก่อนหน้านี้จะฝึกยากนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคนะครับยกงวงได้ก็
ครับผม
ถือว่า โอเคครับ
ครับผม
พื้นฐานดีแล้ว เอามิ่งเอามิ่งมิ่งสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวสวัสดีครับเออสวัสดีครับก่อนคนเก่งเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับเออ
อืม
เนี่ยน้องดาวตัวก่อนก็ผมฝึกนะครับก็ก็ทำอย่างนี้ครับไปไปมาแล้วก็สะกิดตรงนี้เขาก็หมอบลงอย่างนี้ก็โอเคครับ
ครับผม
อ่ะสวัสดีครับเออสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับก้อนเสียมิ่งเออ
พ่อพ่อเรือนมาฝึกให้มิ่งนี้เก่งขึ้นเยอะเลยครับ นี่
อ่าอิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับ ไปแล้วหาแม่แล้ว
อ่ะงั้นไปเดี๋ยวไปหาเพื่อนๆว่าแนะนำว่าคนไหนมาตอนเช้าๆหน่อย
ครับ
อ่ะเอาถอยแม่ที่ถอย
อ่ะ ขออีก โอ้โหดู
ถอยถอย โอ้บุญชูมาแล้วครับบุญชูมาแล้ว
อ่า
อ่ะเดี๋ยวผมซื้อเองขอบคุณมากพ่อเปา
ครับผม
<coughs> นี่ครับ บุญชูมาตั้งแต่ ก่อนเพื่อนไหมนี่บุญชูกับใครนี่ พลอยทองโอ้โหบุญชูก็มานะครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ
ส่งกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราทำกิจกรรมนะครับโรงเรียนอนุบาลช้างโขงแค่สามวันนะครับคือวันศุกร์นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ พ่อ
คือวันศุกร์นี้เป็นวันวันที่พวกเราชาวเดอะแก๊งนะครับช่วยช้างตกงานไม่ใช่แค่ทำแค่แต่เมื่อวานนะครับ อาทิตย์หน้าผมก็ต้องทำนะครับทำช่วยเพื่อช้างตกงานนะครับ
พ่อ พี่ต้นพี่ต้นปทุมไม่ต้องหันมาทางนี้ก็ได้ยังไม่ได้อาบน้ำ
อะไรไหม อ่าอ่าว่าว่าไง
พี่ต้นปทุมให้รางวัลน้องดาว
เอา
ถ้าเมื่อกี้อะที่ยกสองขาหน้า
อ่า
ว่าเก่งแล้วยังมีเล่นฮูลาฮูปยกสองขาหน้าอีกเลยให้มาห้าร้อยคะแนนรางวัลคนเก่ง
เอาขอบคุณมากนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากนะครับ
แล้วก็นั่นไง
อะไรอีก
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีที่สั่งกล้วยมาให้อีกผู้ไม่ประสงค์จะออกนามไงไปให้ดูกล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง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 ก่อนอะไรนะพูดดีๆ
ผู้ใหญ่ใจดีที่สั่งกล้วยมาให้ที่ให้รถกล้วยมาส่งที่บ้าน
อ่าอ่า
ก็กล้วยมาส่งแล้วเรียบร้อยนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า ขอบคุณนะครับที่ว่ามาเซอร์ไพรส์เนาะถือว่าเซอร์ไพรส์แหละสั่งทาผ่านทางพ่อเลิฟนะครับ นี่ครับจำนวนนี้ครับ
ไม่ได้ผ่านทางพ่อเลิฟผ่านทางพ่อค้ากล้วยเลย
โอ้ผ่านทางพ่อค้าเลย
ใช
อ๋อ่ อ่ะถ้าพ่อดาวพูดเมื่อกี้ก็ผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบยังไงก็ครอบครัวดาวเชียงเดือนนะครับขอบคุณพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เห็นความสำคัญความน่ารักของ
วันนี้คุณชูมาแล้ว
น้องดาวเห็นความน่ารักของเด็กแก๊งนะครับไหนพลอยทองไปไหน โอ้นู่นพระเอกเราครับมาแล้ว เริ่ม โอ้มาแต่เศร้าจะได้มิ่งมาแต่เศร้าก็เจ้าอีก มีผู้ใหญ่ใจดีเขามาเยี่ยมแต่เศร้าเลยให้กำลังใจ นะครับมาแล้ว น้องพลอยทองมีความสนุกนะครับที่ได้มาเล่นกับเพื่อนๆนะครับบุญชูไปไปไหนเมื่อวานบุญชู อ่าทำไมไปกองยาวด้วยมีงานอะไร ฮะ มีงานอะไร โอ้ไม่เลยไม่ได้มาช่วยช้างตกงาน ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไปให้แป้งเงินไปให้แป้งเงิน ก็บุญชูไม่ได้มานะครับเมื่อวานก็ท่านติดธุระนะครับก็เลยไม่ได้มาช่วยนะครับช้างตกงาน อย่างบุญชูเป็นช้างตกงานไหมครับ อ๋อบุญชูก็เป็นช้างตกงานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็
เอ็มต้นนี่มาแต่เช้าเลย
ส่วนที่เรานะครับส่วนที่เราทำกิจกรรมเมื่อวานนะครับ หักค่าใช้จ่ายแล้ว
เอาคุณชู มีรางวัลให้แต่เช้าเลย
เรามี เรามีสับปะรดให้นะครับช้างตกงาน หนึ่งรถสิบล้อนะครับ ครับถ้ารถสิบล้อมาผมจะเอาเด็กแก๊งนะครับมารวมกลุ่มแล้วก็ถ่ายรูปให้เห็นนะครับว่า เพื่อนๆเด็กแก๊งนะครับเด็กแก๊งร่วมด้วยช่วยกันจับมือกันนะครับช่วยช้างตกงานได้ครับ อันนี้อะไรแม่
รางวัลบุญชูเมื่อวานที่ เอฟ ซี ส่งมาให้จากออสเตรเลียนั่นไง
โอ้มีรางวัล
แต่เช้าเลย
มีรางวัลให้ตั้งแต่เช้าเลยโอ้บนทูโอ้เสียงหล่อด้วย
มารับรางวัลแต่เช้าเลย เอาเอาพอไปให้แน่เอา
เอาทำทำโพสท่าสวยๆหน่อย action สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาปล่อยท้องเดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 พอ
เอาของพ่อยท่องกับมี
ของพ่อท้องกับพี่บ่เอาพ่อท้องเอาก่อนก็ได้เอา
แมน เอาพ่อยท่องเอาพอเลือกเอาได้บ่ล่ะ
อ่าอ่าอ่าพ่อพ่ออยากได้เอาลูกเอา เอาลูกอ่ะอ่ะเอารางวัลคนจริงลูกอ่ะ เออเจ็บเอาเออพูนพูนนะพูน เอาไปพูนไหนพ่อพ่อ
อันนี้เงินอันนี้ของอัน
ของอะไร
ของ เอฟ ซี ที่ออสเตรเลียคือกัน
โอ้จากคุณพี่คุณพี่สุข
คุณสุขใจ
คุณสุขใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับเมื่อวานไม่ได้ให้นะครับวันนี้ก็เลย
เมื่อวานคุณชูไม่ได้มาเด้
เออบุญชูไม่ได้มานะครับ อ้าวบุญชูลูกอ่ะ ขอบคุณครับก่อนลูก เออไอ้พระเอกนี่เว้ยมังจอเลยเว้ยเอาไหมไหม ครับก่อน ครับ เออโอ้เสียงหล่อมากอ่ะรางวัลลูกอ่ะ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 เก่งเก่งลูกเก่งเก่งเก่งอ่ะ อ่ะ
สู้
ครับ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 ร่วมด้วยช่วยกันพ่อลือ
ครับผม
ครับเอาเอาเดี๋ยวมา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 นี่ควรอวยพรให้ท่านหน่อย
ควานไม่รู้จะพูดด้วย
เอาก็ขอบคุณน้ำใจท่านไงผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี
อ่า
ที่มอบ
อั่งเปาให้
ครับไป
เออ
ทำงานครับ
ครับ
สู้ครับ
ครับผมขอให้มีแต่ความสุขเนาะ
ครับผม
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับรวยทรัพย์สินเงินทองนะครับผมสวัสดีครับ อ่าวันนี้แม่หน่อยนะครับร่วมด้วยช่วยกันวันนี้พ่อลือไปไหนพ่อลือทำไมไม่ทำงาน โอ้พ่อลือไปลือข้อไก่นะครับแต่ว่าแม่หน่อยนะครับจะมาช่วยนะครับมาช่วยกันนะครับ อ่าไปไปไปลูกไปไปเข้าเข้าข้อก่อนเพื่อนเลยไป ไปไป ไปไปทำงานเร็ว อ่าทำงานทำงานเอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพ่อดาวขอออกจากไลฟ์สดนะครับพ่อดาวจะไปเอาหญ้านะครับที่โครงการนะครับ ท่านก็แจกหญ้าแล้ว
ใช่เด้มันนี่
อ่าให้ ยังไงก็ติดต่อมาทางแม่ดาวเลยนะครับเพราะว่าพ่อดาวขอต้องขอโทษด้วยต้องออกจากไลฟ์สดนะครับจะไปเอาหญ้านะครับมาให้ช้างกินนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย